เอาของแม่ใหญ่ก็สักแล้ว
ไม่ได้ซักได้แม่ใหญ่
เขียนเอา
ไม่ได้ซักเหมือน
น่าจะไปสักนะ เอารูปนี้เลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าคุณแม่เขียนเอาก็สวยแล้วคิ้วแม่นะ
นกไอ้นกพอเป็นตายพี่
สวัสดีครับ ผมต้นฮัก กกอกนะครับ
ดีค่ะ
ก็มี FC นะครับ มาเยี่ยมลุงนะครับ แต่ตอนนี้ลุงไม่อยู่นะครับ
เพราะว่าคิ้วแม่มันดกอยู่แล้ว
ก็เลยมานั่งคุยกับตาชาญนะครับผม
ออกก็คือเป็นเลย คิ้วแม่มันดกอยู่
อืม
พี่รัชนีก็สวยนะเออ
สวยแล้วนี่
สวยใช่ทำสวยจริงหมายถึงว่าสวยรูปเขาเข้ากับ
เอา
เข้ากับหน้า
สวัสดีค่ะน้องเตย
ถ้าหากว่าคนสวยทำอะไรก็
ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
จะได้หล่อเหมือนตา
เลี้ยงอะไรเลี้ยงขนมฮอนหน่อยสิ
ใส่เสื้ออะไรก็สวยคนสวยน่ะ
โอ้ยจ้าขอบคุณค่ะ
เอา
ก็จริงนะ
สวยรับปีใหม่เนอะพี่
สวยแล้วรัชนีสวย
อืม
เขาบอกว่ารัชนี
ตาชาญอร่อย
ไม่เห็นได้ยินว่าไปซักคิ้ว
แล้วคะ1 เดือน
ตะกี้ว่าจะแวะแม่ผู้ใหญ่ตะกี้ว่าจะแวะไม่เห็นใครอยู่
อ๋อไม่มีค่ะพ่อก็ไม่ยังไม่มาจากประชุมอยู่
สวัสดีค่ะอุ้ยมีคนมาทักทายแล้ว
แม่ครับ แม่เซ็กซี่มากแล้ว
อ๋อขอบ
นี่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 
ฮะ
ของแม่ของแม่ของแม่ดูของแม่นั่นแหละ
โอ้เซ็กซี่
น้องใช่ไหมเนี่ย
น้องสาวค่ะ
เซ็กซี่เกิน
อยู่หน้ารถหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะครับนี่นะครับ FC ก็คุยกับตาชาญนะครับผม
ตอนนี้ยายหน่อยอยู่บ้านหน้าบ้านลุงค่ะ
นะครับ
จำได้หรือยัง
คุณหน่อย
นะครับผมก็ FC มาคุยกับ
มาลำด้วยกันอยู่เลย
ตาชาญนะครับนะหลังจากที่มาเยี่ยมลุงแล้วก็ไม่มีใครอยู่นะครับผม FC ทุกท่าน
ไปเห็นในช่องก็เลยจำได้เพราะว่า
มาวันนี้สวยกว่าเดิมเนาะ
ตาก็เป็นคน
สวยสวยมาก
อยู่กับหลาน
จนแม่จำไม่ได้เลย
พี่ต้อยถาม
นี่นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ
ไปงานแล้วหลานจะอยู่กับใครคะ
อ๋อพรุ่งนี้
ลุงจะไปไหมล่ะลุงจะไป
ต้องคุยกันก่อน ต้องคุยกันก่อน ถ้าหากไม่มีใครอยู่ตาก็ได้อยู่เหมือนเดิมตอนคืนอ่ะตาก็ได้อยู่เหมือนเดิม
ค่ะนะคะได้ยินแล้วนะคะพี่ต้อยนะคะนี่นะคะ
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ว่ายังไงแบบโอ้ยอยากไปเด้เนาะไม่มีปัญญาไปนะคะ FC
บ้านเมือง
เบนว่ามีปัญญาไปเด้อค่ะ
ขอบคุณนะครับนี่นะครับ ก็มี FC มานะครับ ผมมาเยี่ยมลุงพลป้าแตนนะครับ แต่ครั้นี้ลุงพลป้าแตนไม่อยู่ไปธุระนะครับ ก็เลยมาคุยกับตาชาญนะครับ
ถ้าตาชาญไปนะคะก็ดีนะคะเพราะว่าเบนก็อยากให้คุณตานะคะเปิดหูเปิดตานะคะก็คือไปเห็นอะไรสวยๆงามๆนะคะ
ไปมาคุย
ไม่ใช่ส่งไปเห็นแสงสีเสียงนะคะตาชาญก็ไปถ่ายคลิปนะคะแต่ว่าอยากให้ไปทานข้าวนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ได้เห็นอะไรแปลกหูแปลก
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ตาดูเงียบเหงาอ่ะ ตายิ้มหน่อยสิ
อืม
ยิ้มยาก
นี่มี FC ก็
เย็นวันจะขึ้นไลฟ์อยู่นะวันเที่ยงแต่ก็ในเมื่อเรา
ช่วยช่องเว้นหน่อย
อ๋อเหรอคะแต่กี้จะหน่อยไม่
ช่วยช่องเว้นหน่อย
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมเลยนะครับ FC ก็มาคุยกับตาชาญนะครับนะ คุณหน่อยนะครับ คนที่ใส่หมวกนะครับ คุณหน่อยนะครับ คนที่ใส่หมวกก็มาคุยกับตานะครับผม
ตั้งใจมาให้กำลังใจ
แล้วก็
ตาชาญกินอร่อยกินเลย
เมื่อเช้านี่ยายหน่อยขึ้นไลฟ์อยู่กับทางยายหน่อยเล่าความฝันให้ฟังยังไม่จบเลย
ฝันว่ายังไงอะคะพี่หน่อย
เดี๋ยวยายหน่อยจะเล่าความฝันให้ฟังนะ
เล่าให้ตาฟังหน่อย
เมื่อคืนเนี่ยยายหน่อย
ขอบคุณนะคะ
เห็นนกอินทรี คาบงูน้อย มันโยนลงกองเพลิงว่าสัตว์ในฝันนะคะฝันนะคะ แล้วทีนี้ก็มีกินนารี กินนารีกับมังกรยายหน่อยเห็นในฝันนะยังไม่เคยเห็นหรอกกินนารีเป็นยังไง มังกรเป็นยังไงแต่ในฝันเห็นว่า มาอุ้มงูน้อยขึ้นจากกองไฟ อุ้มงูน้อยขึ้นจากกองไฟ นะคะ แล้วก็ บินผ่านมาอีกก็มาลงที่ลานศักดิ์สิทธิ์แห่งใดแห่งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นที่ไหน แล้วก็ไปวางงูน้อยลง วางงูน้อยลง แล้วทีนี้กินนารีกับมังกร ก็มังกรน่ะคลานไป หา แต่ลานนั้น <laughs> ก็เหมือนว่า สมมุติว่าพูดออกมาก็ได้ แต่มันเป็นความฝันจริงๆนะ มีพญานาคด้วย ไอ้มังกรก็คลานไปคุยกับพญานาค คุยอะไรกันก็ไม่รู้ล่ะ แต่ยายหน่อยไม่ได้ยิน รู้แต่ว่าเพื่อนคุยกันง้อมแง้มง้อมแง้มง้อมแง้มอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้ กินนารีก็เอางูน้อยไปวางไว้ที่ลานศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เหมือนว่า ลานก็มีเหมือนมียามารักษาเหมือนพญานาคมารักษางูน้อยนะจินตนาการว่าในฝัน แล้วงูน้อยก็หายแล้วก็เลื้อยได้อะ แล้วทีนี้นี่ก็มีองค์พญานาคอะนะ ก็มาพ่น เหมือนว่าคือเขาเบิ่งหนังในหนังเห็นไหม จินตนาการไปเหมือนในหนังอะนะ ก็พ่นออกมาเป็นสีฟ้าสีเขียวในปากท่านพ่นออกมา แต่ไม่ใช่สีแดงเป็นไฟนะ แต่เป็นสีแดงไม่ใช่สีฟ้าแต่สีเขียว พ่นมาใส่ร่างของกินนารีนกที่มีปีกอะนกผู้หญิงอะ กับมังกรอะให้เป็นร่างเดียวกัน ให้เป็นร่างเดียวกัน แล้วก็ ตื่น
ก็ตื่น
แล้วก็ตื่น ไม่รู้ว่ามังกรนั้นจะไปไหนต่อไม่รู้มังกรกินนารีจะไปไหนต่อ
วันนี้ก็คงจะได้รับข่าวดีนะ
น่าจะได้รับข่าวดี ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
ฝันดีนะคะ
ฝันดีนะอันนี้ยายหน่อยว่ายายหน่อยฝันดีนะ งวดที่แล้วยายหน่อยฝันว่าเพื่อนถูกหวยกันเยอะนะ FC ถูกหวยเยอะนะ ที่ฝันว่า ได้ฟังคลิปหรือเปล่า คุณตาได้ฟังไหมอ่ะ
ได้
ฮะ
คลิปอะไร
คลิปที่หน่อยฝันเห็นอัศวินม้าขาวกลายเป็นหมาดำอ่ะ
ไม่ได้ฟัง
โอ้ยเพื่อน
แล้วนี้แปลว่าไงอะ
ฮะ
ไม่ได้ฟัง
แล้ว
เขาตีหวยยังไงถูกไม่รู้ถูกกันหลายคนนะ
ทำไม
FC ถูกกันหลายคนนะใช่ไหมคะใครถูกมั่งเนี่ยเขาบอกกันหน่อยอยู่ว่าถูกหวยอะฝันจริงๆนะ
นะคะพี่เบนสวัสดีค่ะพี่อนงด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ทวินนะคะคืนไลฟ์อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยว จะให้แอดบัตรนะคะช่วงต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ออกมานะคะที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมนี่นะครับผม
นี่หน่อยเสียงดังหน่อยนะคะต้องขอโทษนะคะ
นี่นะคะก็พอดีมาเจอกับพี่หน่อยนะคะช่องพากินพาเที่ยวนะคะ
ตาก็ยิ่งเสียงดังเพราะว่า
พี่หน่อยนะคะพากินพาเที่ยวนะคะ FC
หูตามันตึงหูตาตึง
ค่ะขอบคุณค่ะที่มาทักทายนะคะคุณบุญตาคุณมีอะไรคุณอะไรบ้างเนี่ยคุณออนก็เข้ามาค่ะ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับผม
คุณสุภาคุณตัวอย่างนี้อ่านว่าไงเนาะ เบนซ์ตัวนี้อ่านว่าไงเนี่ย
โอ้ยไม่ให้มาเป็นภาษาอังกฤษเลยครับพี่
ณัฐพรคุณณัฐพรใช่ไหมคะคุณธนกรค่ะขอบคุณมากค่ะ
นักนอน นักพรนักพร
นะครับ
บางทีก็อ่านชื่อเพื่อนมั่วอยู่ได้
คุณให้แล้ว มาเลย
พอกับผมเลย พอกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะ
สวยนะคะต้นไม้ด้านหลังนะสวยมากเลย
นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ภาพสวยมากข้างหน้าเขาดูสวยแต่หน่อยตาบวมไม่อยากให้ดูหน้าตัวเองเลยเนี่ย
ใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่นมันก็อ่านไม่ออกไม่ใช่แว่นที่เราใส่ประจำไง
นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่ก็ FC นะครับก็มาคุยกับตาชาญนะครับผม
กำลังใจ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับพี่หน่อยนะคะช่องพากินพาเที่ยวใช่ไหม
พี่หน่อย
ค่ะยายหน่อยพากินพาเที่ยวค่ะ
ค่ะยายหน่อยพากิน
จากขั้วโลกเหนือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะสวัสดีค่ะเป็นเพื่อนที่อยู่ไอซ์แลนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่มุจรินพี่จอยมาลีพี่อะไรต่อหลาย
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมนี่นะ
มาถึงเมื่อไหร่คะ
คนอยู่ค่ะ
พี่นิตยาถาม
วินิตยายายหน่อยมาถึงตั้งแต่วันที่ 1 ค่ะลงเครื่องวันที่ 1แต่วันที่3มาถึงนี่นะคุณตาเนาะ
ก็ ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็
วันที่ 3 ยายหน่อยมาถึงบ้านกกอก วันที่ 3มาบ้านกกอกมาลามแล้วก็กลับบ้านแล้วเพิ่งจะย้อนกลับอีกทีจริงๆไม่ได้ตั้งใจมานะวันนี้
ขอบคุณนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เพราะว่าไม่คิดว่าจะผ่านไงแต่จำได้ว่าเอ๊ะนี่มันทางไปบ้านกก